สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พวกเราจะขอนำเสนอ ธุรกิจที่พวกเราเลือกวิเคราะห์คือธุรกิจเครื่องสำอางภายใต้แบรนด์จุฬาเฮิร์บค่ะ แบรนด์จุฬาเฮิร์บเป็นแบรนด์เวชสำอางของคนไทย ที่มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยจริง เราจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น 4 ส่วนหลักได้แก่ 1. ข้อมูลพื้นฐานของแบรนด์ 2. การวิเคราะห์ SWOT 3. ข้อเสนอแนะ และ 4. สรุปภาพรวมธุรกิจค่ะ จุฬาเฮิร์บเป็นแบรนด์เวชสำอางของคนไทย ก่อตั้งโดยคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แบรนด์มีแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสารสกัดธรรมชาติ โดยใช้ข้อมูลจากงานวิจัยจริง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและเหมาะกับทุกสภาพผิว ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น เช่น เซรั่มลำไย เซรั่มกลูต้า ดีดีครีม และสบู่หน้าใส กลุ่มเป้าหมายหลักคือ วัยรุ่น วัยทำงาน ที่ใส่ใจเรื่องการดูแลผิวพรรณ ช่องทางการจัดจำหน่าย มีทั้งแบบออฟไลน์ เช่น 7-Eleven และแบบออนไลน์ เช่น Shopee และ Lazada ค่ะ
จุดแข็งแบรนด์จุฬาเฮิร์บมีหลายด้าน เช่น ผลิตภัณฑ์พัฒนาจากทีมเภสัชของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ ทำให้มีความน่าเชื่อถือสูง สินค้ามีการวิจัยรับรองและผ่านการทดสอบของคลินิก มีช่องทางจำหน่ายหลากหลาย เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่าย ราคาผลิตภัณฑ์สามารถเข้าถึงได้ เหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน รวมถึงรีวิวจากผู้ใช้จริงในโซเชียลมีเดีย ซึ่งช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและการบอกต่อ
จุดอ่อน อย่างไรก็ตาม แบรนด์ก็ยังมีข้อจำกัดบางประการ เช่น จำนวนผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่หลากหลาย ทำให้ลูกค้ามีทางเลือกน้อย การทำการตลาดยังไม่เข้มข้นเมื่อเทียบเท่ากับแบรนด์ใหญ่ และแบรนด์ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักในกลุ่มของผู้บริโภคในบางพื้นที่โดยเฉพาะต่างจังหวัด ราคาผลิตภัณฑ์บางตัวสูงกว่าคู่แข่งในตลาดแมสมาร์เก็ต และต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับการแข่งขันที่สูงในตลาดเครื่องสำอาง
ในด้านโอกาสทางธุรกิจตลาดเวชสำอางยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับสินค้าที่มีความปลอดภัยและผ่านการรับรอง ความนิยมในด้านผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การขยายตัวของตลาดออนไลน์ช่วยให้เข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น รวมถึงการร่วมมือกับร้านสะดวกซื้อและตัวแทนจัดจำหน่าย ทำให้กระจายสินค้าได้ทั่วประเทศ
ครับ อุปสรรคของ จุฬาเฮิร์บนะครับ ก็คือ ตลาดที่ กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว หมายถึงคู่แข่งทางการตลาดนะครับ ที่ ต่างผลิตภัณฑ์ที่แข่งขันนะครับ กันมากขึ้น เติบโตกันมากขึ้นนะครับ
สรุปแล้วแบรนด์จุฬาเฮิร์บเป็นแบรนด์เวชสำอางไทยที่มีจุดแข็งด้านคุณภาพความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ จากฐานวิชาการที่แข็งแรงและยังมีข้อจำกัด แต่ศักยภาพในการเติบโตได้อีกมากมาย หากสามารถขยายผลิตภัณฑ์ทำการตลาดอย่างต่อเนื่อง และตอบสนองต่อเทรนด์ผู้บริโภคได้ทันเวลา แบรนด์นี้ก็จะสามารถขยายในตลาดต่างประเทศได้อย่างแน่นอน กลุ่มของเราเสนอแนวทางเพื่อให้แบรนด์เติบโตได้อย่างยั่งยืน ได้แก่การเพิ่มลายสินค้าให้มากขึ้นทำการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ รีวิวจากผู้ใช้จริง และอินฟลูเอนเซอร์ให้มากขึ้น และการวางแผนการตลาดสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณอาจารย์และเพื่อนๆ ทุกคนที่รับฟังในการนำเสนอของกลุ่มเรานะคะ หากมีข้อเสนอแนะหรือเพิ่มเติมกลุ่มเรายินดีรับฟังนะคะ และปรับปรุงต่อไปขอบคุณค่ะ